นี่อะไรกันมันจับเด็กโกนหัวแล้วจะส่งข้ามประเทศงั้นเหรอไอ้โจรชั่ว
โอ๊ย ช่วยด้วย
ทำความเคารพค่ะหัวหน้า
นี่ผู้หมวดซีนคุณทำงานได้ยอดแย่มากเลยนะเป็นตำรวจหญิงที่
หัวหน้า เฮ้
เลิกไร้สาระสักทีเถอะอะไรคุณเนี่ยจะจับคนร้ายได้สักทีทำคดีอะไรก็ไม่สำเร็จมีผลงานเลย
อ ไม่ เออต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะช่วงนี้อ่ะ
ฉันไม่ค่อยมีสมาธิเลยไม่มีสมาธิก็ไม่หามาซะ
ค่ะ เนี่ย
คนร้ายเต็มบ้านเต็มเมืองเป็นตำรวจแท้ๆแต่ทำอะไรไม่ได้น่าละอายชะมัดรอบหน้าเจอกันเนี่ยต้องจับคนร้ายให้ได้ด้วยนะพี่ที่น่าเบื่อมากอะ
แล้ว เป็น นี่ซินดี้หิวข้าวไหมเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวไม่ต้องห่วงพี่นะ
พี่ก็พูดแบบนี้ทุกทีแหละอยากกลับบ้านจังมาทำงานกับพี่เลยอะ
ไม่อยาก เราจะให้พี่ทำยังไงอ่ะเราอยู่กันสองคนนะพี่ไม่เอาหนูมาทำงานด้วยเนี่ยแย่เลยนะถ้าซื้อบ้านเมื่อไหร่เนี่ยพี่จะให้ไปอยู่บ้านเลยนะ
เดี๋ยว เออน่าเบื่อชะมัดเลย
สงสารน้องจังเลยทำยังไงได้เนาะนี่นายมีคดีใหม่ไหมพวกเราต้องไปทำที่สนามบินอ่ะ
แต่จะ เออก็พอจะมีอ่ะเดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อนนะวันที่สิบห้าวันนี้นี่มีการแลกเปลี่ยนของผิดกฎหมายนี่นะ
อ๋อ งั้นไปที่สนามบินกันเลยนี่เหรอผู้ต้องสงสัยคนที่หนึ่งฮะแอบนัดเจอกับใครบางคน
ของครบครับผมเอาของมาให้อ่ะ
เฮ้ยนี่จับเลยไหมไม่ได้การละการปลอมตัวนี้ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่เลยกำลังแลกของเปลี่ยนกันครับจับเลยครับ
หืม โอ้ยน่าเบื่อชะมัดเลยอ่ะ
เราอยู่นี่นะซินดี้
พวกมันกำลังแลกของเปลี่ยนกฎหมายกันครับ
ฮึมหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพวกนายถูกจับแล้วมีของผิดกฎหมายในนั้นใช่ไหมล่ะกระเป๋าพวกนายมานี่เลยนะคิดว่าฉันจะไม่รู้นะว่าพวกนายอ่ะแอบเอาอะไรซ่อนไว้ในนั้น
ฮะ เอา นะ อะไรอ่ะ
ฉันเอากระเป๋ามาขายให้ใหญ่นี่ต่างหากใหญ่บ้าเข้าใจผิดเหรอเนี่ย
ฮะ อุ๊ย เออเออเออ
อุ้ยเป็นตำรวจเหรอเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยโอ๊ยไปเถอะเรา
เออเป็นพี่สาวที่น่าเบื่อมากๆเลยทำอะไรก็ไม่สำเร็จเชอะไปหากินข้าวเองคนเดียวดีกว่าแอบไปดีกว่าไม่อยากให้พี่สาวรู้เรื่องเลย
โอ้ขอโทษนะครับได้ข้อมูลผิดพลาดอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเอ้าแต่ซินดี้หายไปไหนเนี่ย
โอ้ซินดี้ชอบไปคนเดียวอีกแล้วเดี๋ยวผมไปหาก่อนนะงั้น
โอ้ซินดี้อะไรกันเนี่ยยายน้องคนนี้เนี่ย
ชอบ
หายไปคนเดียวแบบนี้ระวังจะโดนโจรจับไปนะแต่ซินดี้นั้น
เฮ้ใครอะน่ากลัวจัง
อุ้ยพอดีเลยนะ
เด็กมาคนเดียวแบบนี้ต้องจับตัวซะแล้วเรียบร้อยแค่เอาใส่ในกระเป๋าเนี่ยอย่าดิ้นเข้าใจไหม
เรียบ ไปหนู
ไปเดี๋ยวนี้นะเก็บหลักฐานแป๊บเอ้ยมีตุ๊กตาในนี้นี่เอาทิ้งไว้ในนี้ก่อนนี่เกิดเหตุครับมีผู้ร้ายในสนามบินขอให้ผู้โดยสารทุกคนรีบหนีหลบทางอื่นครับ
เอ้ยอะไรกันเนี่ย
เกิดเหตุร้ายเหรออะไรอะเอ้ย
เกิดอะไรขึ้นมีการยิงกันงั้นเหรอทุกคน
เอ้ย เฮ้ย
น้องสาวฉันยังไม่เห็นเลยอะตายแล้วว้าย
เอ้ยเกิดเหตุด่วนครับเหตุด่วน แม่จ๋าหนูกลัว
เอ้ยมีคนยิงกันเหรอคะเนี่ย
ใจเย็นๆ
ค่ะคุณใจเย็นๆนะคะ
นี่
ซินดี้อยู่ไหนเนี่ย
ซินดี้
ซินดี้
พบผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนครับ
เอ๊ะ
กระเป๋ามีสิ่งแปลกปลอมด้วยอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยมานี่สิมีอาวุธหรือเปล่าเอ๊ะมีพิรุธนะมีพิรุธ
ไหน เอ๊ะ ผีรุดย่ะเอ๊ะคนนี้เป็นผู้ต้องสงสัยค่ะมีอาวุธอยู่ในมือด้วยช่วยหนูด้วย
เฮ้ย มันจับเด็กไว้นี่หวะกำลังเสริมด่วนตอนนี้ร้ายจับเด็กไว้ในกระเป๋าจับเด็กไว้เป็นตัวประกัน
ขอ คน ก็ ซินดี้ซินดี้
อย่าเข้ามานะเว้ย พี่
ปล่อยน้องฉันนะซินดี้วิ่งมาหาพี่เลย
หนู เอาว่าอย่าขยับไงเฮ้ยมันยิงตัวประกันไปแล้ว
ไม่นะไม่นะ ตอนนี้คนร้ายไหวตัวทันแล้ว มันหนีไปแล้วกำลังเสริมค่ะมีเด็กตาย ตั้งแต่นั้นมาฉันก็เสียน้องไป แล้วฉันก็ฝันร้ายทุกคืน
โอ้
ซินดี้ ซินดี้ <laughs> พี่ช่วยน้องไม่ได้เลยอ่ะ ฉันสัญญากับตัวเอง ว่าฉันจะตามหาฆาตกรให้เจอ พี่ขอโทษนะ ฉันไม่อยากจะเป็นตำรวจแล้ว แต่แต่ฉันจะลาในเมื่อกฎหมายมันทำอะไรมันไม่ได้
ออก ฉัน
จะตามล่ามันเอง แล้วฉันเองก็ตัดสินใจไปที่สำนักงาน ฉันมาเพื่อมาบอกว่าฉันจะลาออกต่างหาก
นะคะ
วันนี้ที่ฉันมาฉันมายื่นใบลาออกนี่ค่ะ ฉันจะไม่เป็นตำรวจแล้วค่ะ ขอร้องล่ะ ให้หนูออกเถอะนะ
คือว่า
ฉันคงไม่เหมาะสมกับงานนี้อ่ะ ฉันจะเดินตามทางฉันค่ะ
ก็ตั้งแต่เสียน้องไปอะนะ
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน งั้นผมอนุมัติให้คุณลาออกได้นะ
แต่ว่าคนร้ายมันหลบไปได้ไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละค่ะ มันเป็นเหตุผลที่ฉันต้องลาออก ฉันจะไปตามล้างแค้นมันแทนค่ะ รู้ว่ากฎหมายตำรวจมันทำอะไรไม่ได้ต้องตายแทนสถานเดียวลาออกค่ะ
ฮะ มัน ขอ ตบมือเลยพี่ครับ
ฉันตั้งใจว่าฉันจะสืบคดีนี้ให้สำเร็จ น้องสาวฉันถูกฆ่าตายต่อหน้า ฉันก็ตั้งใจแล้วว่าจะฆ่ามัน ก็เลยมานัดพบกับจอห์น
ว่าไงลูกพี่ไม่ได้เจอกันนานเลยนะซื้ออะไรล่ะวันนี้อ่ะ
ขอพวกปืน มีดกรรไกรแล้วก็โซ่ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการใช้อาชญากรรม ฉันจะไปล้างแค้นแทนน้อง
โอ้เสียใจด้วยนะพี่ได้ยินข่าวแล้วผมไปเตรียมของมาให้นะคะพี่ไปเปลี่ยนเสื้อเลย
เดี๋ยว ฉันจะบอกว่าร้านนี้อะนะไม่ได้ทำแค่เสื้อผ้าขายหรอกใช่ไหมล่ะ
ไม่
เพราะนายมีอาวุธทุกอย่างเกี่ยวกับ
เออครับพี่เดี๋ยวผมจะไปเตรียมมาให้ไม่ต้องห่วงนะ
อย่างน้อยการรู้จักกับร้านค้าขายของเถื่อนก็ยังดีกว่า ถ้าฉันยังเป็นตำรวจอยู่แบบนี้ ฉันไม่สามารถจับคนร้ายคนนั้นได้วันนั้นเอง
แล้ว
ฉันก็จะไปสถานีรถไฟโอ๊ยเดินชนกันน่ะ
โอ้ โอ้ ขอโทษนะนี่
เฮ้ยเดี๋ยวนายทำอะไรตกไว้น่ะ ดูเหมือนเขาตั้งใจจะให้ฉันนะในนี้เขียนบอกว่าที่ยี่สิบมีการจับเด็ก
ใน วัน
จะมีการขนส่งเด็กลงเรือเหรอ
ฮะ
นาย
นายนั่นเป็นใครกันน่ะไม่มีเวลาแล้ว
แต่
ฉันต้องไปช่วยเด็กพวกนั้น ฉันไม่อยากให้เด็กพวกนั้นตายเหมือนน้องฉัน
อืมเอาละรอบนี้มีสามคนนะเด็กรีบเอาลงเรือไปซะครับผมหัวหน้าผมจะรีบไปเลยนะ
ดูเหมือนว่า
ไปทางเรือสินค้าเนี่ยจะไม่มีใครรู้นะทำงานให้มันดีแล้วเข้าใจไหมไปละ
โอ้ เฮ้ย
ไอเด็กพวกนี้เงียบๆสิ
เสียงดังอยู่ได้แล้วก็ทิ้งกลางน้ำนัดเจอที่ท่าเรือสินะ
เลยเนี่ย
ไม่ได้การละ นั่นไง ฉันมองเห็นแล้ว
นั่นมันกล่อง
อะไรนะไม่ว่าแกจะเป็นใครนะ ฉันจะจับให้หมด
เอ้ากำลังจะขนส่งเลยมีอะไรหรือเปล่าครับ
ถามมาได้ ขอฉันดูกล่องในนั้นหน่อยสิ
ฮะเออคือ
มันไม่มีอะไรหรอกนะครับผมกล่องของผมนะ
ว่าคุณอย่ายุ่งเลยดีกว่านะ
หลบไปเดี๋ยวนี้นี่แน่
เออจะทำอะไร
มันจับเด็กไว้จริงๆด้วย รายการเด็กๆโดนโกนหัวเหรอ นี่มันแก๊งค้ามนุษย์ชัดๆเลยเอ้ยแกได้ติดคุกหัวโตแน่
เฮ้ยรีบหนีดีกว่าเอ้ย
โชคดีที่ช่วยเด็กๆทันนะเนี่ย
เออขอบคุณพี่มากเลยนะพวกเรากลับบ้านกันเถอะเออกลับบ้านกัน
ไปเดี๋ยวพี่ไปส่งนะ
ไอ้รถคันนี้ทำไมมาจอดตรงนี้วะเนี่ยไม่รู้จักมารยาทเออพี่สาวครับรถคันนี้มากับรถคันนี้ครับพี่รถนี้จับพวกเรามานี่นะ
ผม พี่ เอ๊ะหมายความว่ายังไงกันน่ะว่าแต่ป้ายทะเบียนทำไมมันคุ้นๆจัง
อุ๊
นี่คือรถผู้ต้องสงสัยใช่ไหม ขอเปิดดูหน่อยละกัน อุ๊ยอุ๊ย มีตุ๊กตา เอ๊ะ นี่มันตุ๊กตาน้องของฉันนี่
กลัว
ไม่ ไม่จริงนะ
เฮ้ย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 ทำอะไรกับรถฉันน่ะคนนั้นแหละครับพี่ส
เอ๊ะ
ฮะ
คนนั้นจับเรามา
สสสสวยแล้ว
ถอดหน้าแกออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ยความลับ
แต่ไอหัวหน้า แล้วฉันก็ได้จับหัวหน้าคนนี้
นี่มันเรื่องบ้าอะไรเนี่ย
สุดท้ายหัวหน้าตำรวจเป็นคนจับเด็กนี่เองคนที่จับน้องฉันเป็นตัวประกันก็คือมันนี่แหละ
แล้ว
ไม่น่าล่ะ ฉันทำอะไรก็ไม่สำเร็จในการสืบคดี นี่ แกไม่ตื่นใช่ไหม นี่แน่เย็นจังเลยอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย
ผู้หมวดซิน ฉันไม่ใช่ผู้หมวดของแกแล้ว ตำรวจคราบโจร สิ่งที่แกทำกับน้องของฉัน มันไม่พอหรอกแค่นี้ แกต้องโดนหนักกว่านี้เข้าใจไหม
โธ่ก็ใครพาน้องมาทำงานล่ะยายโง่แกมันดันโง่เองสินะไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครแล้วมันรู้ได้ยังไงวะเนี่ยฮะ
แก ฉัน ความลับฉันแตกคนดีอยู่ที่ไหนเขาก็คุ้มครองเฮ้อ
เลย
จะโง่ยังไงผมก็ไม่ยอมเป็นลูกน้องคุณหรอกครับ
ไอ้ไอ้ตำรวจตอกต่อย
คุณชอบบังคับผมให้เป็นตำรวจอยู่เรื่อยเลย สิ่งที่คุณมาทำกับเด็กมันไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับ ต่อจากนี้ผมไม่ใช่ตำรวจแล้วก็จะยืนข้างความถูกต้องครับ
ในเมื่อตำรวจเป็นโจรแบบเนี้ยแล้วจะเข้าคุกได้ยังไงฝากนายจัดการด้วยนะ
ฉัน
เอาให้สะสมกับสิ่งที่มันทำกับน้องฉัน ผมขอโทษด้วยนะครับ
ในในแกจะทำอะไรฉันน่ะ
ผมจะจุดไฟเผาคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยร้อนอย่าท
สุดท้ายแล้วเขาก็โดนเผา สิ่งที่เขาทำนั้นมันผิดมากๆที่ล้างแค้นให้แล้วนะ
ำ
ความตายเท่านั้นที่ต้องแลกและชดใช้กับสิ่งที่มันก่อ
หลังจากนั้นฉันก็ปล่อยวางมือ
ตอนนี้คุณตำรวจหน่วยงานอื่นก็คงตามล่าหาฉันแล้วแหละ
รุ่นพี่ครับ ผมจัดการให้แล้วนะครับ นี่ตุ๊กตาของน้องคุณครับ
เอ๊ะ อะไรนะ
ตุ๊กตาวันนั้นที่ผมเผาไอ้ตำรวจนั่น
นี่มันของซินดี้นี่ <laughs> คิดถึงจังเลย
ขอบคุณมากเลยนะ
นายเป็นตำรวจที่ซื่อสัตย์มากๆ
จากนี้ผมก็จะเดินตามฝันของผมครับ ผมจะกลับไปเป็นตำรวจที่ดี โชคดีนะไอ้น้อง
ฉันหวังว่าซินดี้จะมองพี่อยู่นะ คิดถึงจังเลย
ความฝัน
ของฉันที่แท้จริงแล้วล่ะก็ ฉันอยากจะเป็นนักร้อง แล้วความฝันของพวกเธอล่ะ
เมื่อพวกเธอโตขึ้น
พวกเธอช่วยบอกฉันได้ไหม ว่าโตขึ้นพวกเธออยากเป็นอะไร
Candy Pinky.